เชล
ฮะ
แม่มีผักชีนะยำหมูกินกันไหม
โอ้ยำหมูไม่เอา
อ้าวไม่
เอาอย่างอื่นอย่างอื่นอย่างอื่น
ทำอะไรอ่ะ
เอางี้แม่ไปรอกิน
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวผมทำเองเมนูง่ายๆ
ยังทำให้
ไปรอกินยำเยอะไม่ต้องไปกินมานะ
เออเออเออ
ไปไปรอรอเดี๋ยวทำให้
ได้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 
สวัสดีครับวันนี้เราจะมาผัด ผักชีใส่หมูให้แม่ยายกินนะทุกคนนะไปเราไม่ผัดธรรมดาเราผัดบนรถนะเฮ้ยไปเริ่มเฮ้ยไป ไป มึงขับเป็นไหมเนี่ยมึงขับเป็นเปล่ารถอ่ะ
อะไร
มึงขับเป็นเปล่ารถอ่ะ
เป็น
ไปดิขับเป็นก็ไปดิ โอ้โห ขั้นตอนแรกนะ เอา ใส่พริกใส่กระเทียม เออใส่พริกใส่กระเทียมไป อืมปั่น เรียบร้อย ว้าว <laughs> ใส่น้ำมัน ใส่พริกลงไป หมู ใส่หมูลงไป
หมูหาย
หมูไปไหนวะ ดีนะมีมาอีก <laughs> ใส่ลงไปเฮ้ยใส่ลงไป น้ำมันหอย น้ำตาล รสดี น้ำเปล่า คลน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  หมูสุกดีแล้วครับใส่ไปเลยผักชี นี่นี่
ก็ยังเพียวก็ยังแล้ว
แดง
เสร็จหรือยัง
โอ้
เร็ว
ย
เสร็จหรือยัง
เสร็จแล้ว
โอ้โหเรียกก็ไม่มองเลย
เรียบร้อย ยิ้ม เป็นไง
แม่ว่ามันขาดอะไรไปหน่อยนะ
ขาดเลย
ขาดอย่างก็ขาดเค็มไปหน่อย
โอ้โห ผมลืมใส่น้ำปลา
ลืม
ลืม
ไม่เป็นไร
ไปขยำน้ำปลานะ
อืมเดี๋ยวจะเอาได้
โอ้โห